สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกประเด็นการเมืองกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ศึกเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษเขต ห้า ค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้ว ถึงจะเป็นแค่เขตเดียวอะนะคะ แต่ว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยอืมมันบอกอะไรเราได้เยอะเลยเกี่ยวกับภาพรวมการเมืองไทยตอนนี้
ใช่ครับ เขต ห้าศรีสะเกษก็คืออำเภอขุนหาญกับอำเภอภูสิงห์นะครับ ที่ต้องเลือกตั้งใหม่แทนคุณอมรเทพสมหมายสสเดิมจากเพื่อไทย ที่ท่านเสียชีวิตไป กลายเป็นว่าสนามนี้เป็นการปะทะกันตรงๆเลยระหว่างสองพรรคใหญ่ คือเพื่อไทยซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เดิม กับภูมิใจไทยที่เป็นผู้ท้าชิง แล้วก็เอ่อเป็นแกนนำรัฐบาลด้วยตอนนี้
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งข่าว บทวิเคราะห์ ความเห็นจากคนในพรรคเอง แล้วก็นักวิเคราะห์การเมืองด้วย เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมศึกนี้ถึงสำคัญขนาดนี้ แล้วใครดูมีภาษีดีกว่ากัน แล้วภาพที่เราเห็นในเขต ห้าศรีสะเกษเนี่ย มันสะท้อนอะไรในเกมการเมืองระดับประเทศบ้าง
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจเดิมพันที่มันสูงมากในสนามนี้นะครับ ทั้งตัวผู้สมัครเอง กลยุทธ์ของแต่ละพรรค แล้วก็บริบทแวดล้อมต่างๆ ที่มันทำให้การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้มันดุเดือดเป็นพิเศษจริง ๆ ครับ
ถ้าดูที่ตัวผู้สมัครก่อนนะคะ ฝั่งเพื่อไทยส่งเบอร์หนึ่ง คุณภูริกาสมหมายหรือกุ้งค่ะ ก็เป็นทายาทของคุณอมรเทพ สสคนเดิมนั่นเอง ชูคำขวัญ ลูกขุนหารหลานภูสิงห์ อันนี้ชัดเลยว่าเน้นความเป็นคนในพื้นที่ ความผูกพันกับสสคนเก่า
ครับ ส่วนภูมิใจไทยเบอร์สองก็คือคุณจินตวรรณไตรสรณกุล หรือที่เรียกกันว่าอาจารย์อีฟ ท่านนี้ก็มาจากตระกูลการเมืองดังเลย ไตรสรณกุล ซึ่งเป็นบ้านใหญ่ในศรีสะเกษคุณพ่อก็คืออดีตสสธีระไตรสรณกุล คุณอาคือนายกอบจคนปัจจุบัน คุณวิชิตไตรสรณกุล พี่สาวก็คือคุณไตรสุรีที่กำลังจะเป็นเลขาธิการนายกด้วยซ้ำไป เรียกว่าเอ่อ background การเมืองนี้แน่นมาก แล้วก็ถูกนำเสนอในภาพลักษณ์ของนักการเมืองรุ่นใหม่ด้วยครับ
แต่ก็น่าสนใจนะคะว่าทั้งสองท่านก็มีจุดที่ถูกตั้งคำถามอยู่เหมือนกัน อย่างคุณภูริกาแม้จะเป็นลูกสสเดิม แต่ก็ถูกมองว่ายังใหม่มากๆกับการเมือง แล้วก็มีประเด็นเรื่องที่อยู่ด้วย ที่ว่ากันว่าส่วนใหญ่อยู่ที่อุบล ไม่ได้ประจำในพื้นที่ขุนหาญภูสิงห์จริงๆอะค่ะ รวมถึงเรื่องที่เพิ่งเปลี่ยนมาใช้นามสกุลสมหมายก่อนลงเลือกตั้งไม่นานนัก อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมา
อืม ครับ ขณะที่คุณจินตวรรณหรืออาจารย์อีฟเนี่ย ถึงจะมาจากบ้านใหญ่ แต่ก็มีคำถามเรื่องความเป็นคนท้องถิ่นของคุณหาญภูสิงห์โดยตรงหรือเปล่า เพราะพื้นเพเดิมมาจากกันทรลักษณ์ แล้วก็อาจจะต้องเจอกับคำถามเรื่องภาพจำเก่าๆของพรรคภูมิใจไทย โดยเฉพาะเอ่อเรื่องที่บิดาเคยย้ายออกจากเพื่อไทยในอดีต ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าคู่แข่งอย่างเพื่อไทยคงไม่พลาดที่จะหยิบประเด็นนี้มาโจมตี
ค่ะ ก็เป็นการต่อสู้ของทายาททางการเมืองทั้งคู่นะคะ แต่ว่ามีจุดแข็งจุดอ่อนคนละแบบเลย คนหนึงเน้นสืบทอดพื้นที่เดิม อีกคนเน้นเครือข่ายบ้านใหญ่แล้วก็ภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่
การเมืองบ้างนะครับ เพื่อไทยในฐานะเจ้าของพื้นที่เดิม แต่สถานะตอนนี้คือเป็นพรรคฝ่ายค้านไปแล้ว จุดแข็งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือฐานเสียงเดิมครับ โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ชาวกุย หรือส่วย ที่มีความผูกพันกับแบรนด์ทักษิณเพื่อไทยมายาวนาน อันนี้แข็งแกร่งมาก
แต่การเป็นฝ่ายค้านในการเลือกตั้งซ่อมเนี่ย มันก็เสียเปรียบอยู่แล้วนะคะ คือคนมักจะคาดหวังว่าสสจากพรรครัฐบาลน่าจะดึงงบประมาณหรือโครงการอะไรมาลงพื้นที่ได้ง่ายกว่า แถมยังมาเจอผลกระทบจากกรณีเอ่อคลิปเสียงอังเคิลอีก ที่กระทบความเชื่อมั่นในพื้นที่ชายแดนอย่างศรีสะเกษนี่น่าจะโดนไปไม่น้อยเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ประเด็นคลิปเสียงนี่ส่งผลเยอะกว่าที่คิดจริง ๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อ่อนไหวเรื่องความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างศรีสะเกษ นอกจากนี้เนี่ยการที่คุณแพทองธารแกนนำคนสำคัญ ไม่ได้เดินทางไปในวันรับสมัครผู้สมัครก็ถูกนำไปตีความได้เหมือนกันนะ เรื่องความพร้อม หรือว่าขวัญกำลังใจภายในพรรคเอง กลยุทธ์หลักของเพื่อไทยตอนนี้ก็เลยยังเน้นการตอกย้ำจุดยืนเรื่องประชาธิปไตย แล้วก็ยังคงใช้ประเด็นงูเห่าโจมตีภูมิใจไทยอยู่ ควบคู่ไปกับการพยายามชูผลงานเก่าๆ สมัยที่ตัวเองเป็นรัฐบาล
ก็คือพยายามปลุกใจฐานเสียงเดิมให้เหนียวแน่น แล้วก็โจมตีจุดอ่อนของคู่แข่ง ทั้งเรื่องในอดีต แล้วก็ประเด็นระดับชาติที่พอจะเชื่อมโยงกับภูมิใจไทยได้ เช่น คดีเขากระโดงหรือว่าเรื่องการฮั้วสวที่เป็นข่าวอยู่นะคะ
สลับมาดูฝั่งภูมิใจไทยกันบ้าง ค่ายสีน้ำเงิน แม้จะเป็นผู้ท้าชิงในเขตนี้ แต่ก็ถือว่าได้เปรียบอย่างมากนะครับ ในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แถมหัวหน้าพรรคคือคุณอนุทินชาญวีรกูล ก็เป็นทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ยังคุมกระทรวงมหาดไทยเองด้วย อันนี้สำคัญมาก
อำนาจรัฐบวกกับเครือข่ายบ้านใหญ่ไตรสรณกุลที่คุมกลไกท้องถิ่น ทั้งนายกอบจ ทั้งสจในพื้นที่ อันนี้เป็นแต้มต่อที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการเลือกตั้งระดับพื้นที่แบบนี้
แน่นอนครับ เครือข่ายท้องถิ่นที่เข้มแข็งนี่เป็นปัจจัยชี้ขาดได้เลยนะ ในการเลือกตั้งซ่อม และประกอบกับกระแสชาตินิยมจากเหตุปะทะชายแดนที่เพิ่งเกิดขึ้น มันดูเหมือนจะเข้าทางภูมิใจไทยมากกว่า การแสดงพลังของแกนนำพรรคในวันรับสมัครที่มากันเต็มทีม ทั้งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคก็เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าศึกนี้ภูมิใจไทยเขาเอาจริง
อืม แต่ภาพลักษณ์เรื่องงูเห่าเก่าๆ กับประเด็นที่ผู้สมัครไม่ใช่คนขุนหาญภูสิงห์แท้ๆ ก็ยังเป็นจุดที่เพื่อไทยใช้โจมตีได้อยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ดังนั้นภูมิใจไทยจึงเน้นหาเสียงเรื่องปากท้องเป็นหลักเลย นโยบายแก้ปัญหาราคาพืชผล การช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบจากเหตุการณ์ชายแดน ชูความได้เปรียบของการเป็นรัฐบาล แล้วก็ใช้วิธีเดินเคาะประตูบ้านเข้าถึงชาวบ้านโดยตรงเลย อันนี้เป็นกลยุทธ์สำคัญ ควบคู่ไปกับการโจมตีกลับไปที่เพื่อไทยเหมือนกันนะ เรื่องผลงานในอดีต โดยเฉพาะประเด็นเศรษฐกิจตกต่ำหรือปัญหาชายแดนที่พยายามโยงไปถึงเรื่องคลิปเสียงนั่นแหละครับ
เรียกว่าสู้กันดุเดือดทั้งนโยบายปัจจุบัน การเข้าถึงพื้นที่ แล้วก็ไม่ลืมที่จะขุดเรื่องเก่าๆมาสู้กันด้วยนะคะ
แต่สิ่งที่ทำให้ศึกนี้มันเข้มข้นเป็นพิเศษกว่าปกติเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่การเลือกตั้งซ่อมธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันมีเรื่องของศักดิ์ศรี แล้วก็อาจจะเรียกว่าความแค้นในอดีตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยเฉพาะความขัดแย้งที่รู้กันดีระหว่าง นายใหญ่คุณทักษิณชินวัตรกับครูใหญ่คุณเนวินชิดชอบ
อ๋อ ค่ะ จำได้ว่าย้อนไปเลือกตั้งใหญ่ปี หกสิบหก ตอนนั้น เพื่อไทยใช้แคมเปญไล่หนูตีงูเห่า แล้วก็กวาดสสศรีสะเกษไปเยอะมาก เจ็ด จาก เก้า เขตเลย รวมถึงเขต ห้า นี้ด้วยที่คุณอมรเทพ พ่อของคุณภูริกา ชนะคุณธีระ พ่อของคุณจินตวรรณจากภูมิใจไทยไปได้ ตอนนั้นกองเชียร์เพื่อไทยนี่สะใจกันมาก
ใช่ครับ แต่ว่าภูมิใจไทยก็มาเอาคืนได้อย่างเจ็บแสบมาก ๆ เลยในสนามเลือกตั้งนายกอบจศรีสะเกษเมื่อเดือนกรกฎาคม หกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เอง ตอนนั้นคุณวิชิตไตรสรณกุล หรือนายกสมเกลี้ยงจากภูมิใจไทย ชนะผู้สมัครของเพื่อไทยไปแบบขาดลอยเป็นแสนคะแนนเลยนะ ทั้งๆที่คุณทักษิณเองลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงหลายรอบมาก
ชัยชนะครั้งนั้นมันมีภาพจำที่เอ่อคุณอนุทินไปแสดงความยินดี แล้วก็มีการเอาปี๊บออกมาโชว์ด้วย เหมือนเป็นการตอกย้ำแผลเก่าจากแคมเปญไล่หนู แล้วก็คำพูดของคุณทักษิณเองที่เคยบอกว่าถ้าแพ้ต้องเอาปี๊บคลุมหัว ว่ากันว่าเรื่องนี้ทำให้ทางฝั่งเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณทักษิณไม่พอใจอย่างมากเลยค่ะ
ครับ แล้วพอมีการปรับคอรมอครั้งล่าสุด เพื่อไทยก็ดึงกระทรวงสำคัญอย่างมหาดไทยกลับมาดูแลเอง ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าเป็นการพยายามจะสกัดเครือข่ายท้องถิ่นของภูมิใจไทยที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วผ่านกลไกอบจนั่นแหละครับ
ทั้งหมดนี้มันเลยทำให้การเลือกตั้งซ่อมเขต ห้า เนี่ย มันกลายเป็นเหมือนสมรภูมิวัดพลัง แล้วก็ชำระแค้นกันไกลๆเลยนะคะ เดิมพันมันเลยสูงกว่าแค่เก้าอี้สสหนึ่งที่นั่งไปแล้วจริงๆ
ทีนี้มาดูปัจจัยอื่น ๆ ที่น่าจะชี้ขาดผลการเลือกตั้งกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยคือผลกระทบจากเหตุปะทะชายแดนที่ทำให้ต้องเลื่อนวันเลือกตั้งจากเดิม สิบ สิงหาคม มาเป็น ยี่สิบแปด กันยายน นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เลยมองตรงกันว่าสถานการณ์นี้บวกกับกระแสชาตินิยมที่ตามมาเนี่ย มันเป็นผลดีกับภูมิใจไทย และเป็นผลเสียกับเพื่อไทยจากเรื่องคลิปเสียงเจ้าปัญหานั่นแหละครับ
ค่ะ มีการพูดกันเยอะเลยว่าถ้าเลือกตั้งตามกำหนดเดิมเนี่ย ผลอาจจะออกมาอีกแบบหนึ่งเลย แต่พอเลื่อนมาหลังเหตุปะทะ แล้วก็มีเรื่องคลิปเสียงเข้ามาอีก สถานการณ์มันเปลี่ยนไป กลายเป็นภูมิใจไทยที่ดูได้เปรียบขึ้นเยอะเลย
ปัจจัยต่อมาก็คือพฤติกรรมของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยทั่วไป ในการเลือกตั้งซ่อม ซึ่งมักจะมีแนวโน้มที่จะเลือกผู้สมัครจากพรรครัฐบาลมากกว่า เพราะอะไร เพราะเขาหวังผลเรื่องการพัฒนา หรือโครงการต่างๆ ที่มันจับต้องได้จริง มากกว่าเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองเพียวๆนะครับ ในการเลือกตั้งซ่อม
อันนี้เหมือนเป็นสูตรสำเร็จเหมือนกันนะคะ ในการเลือกตั้งซ่อมหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาพรรครัฐบาลมักจะได้เปรียบตรงนี้
ใช่ครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมอิทธิพลของกลไกท้องถิ่น เครือข่ายของบ้านใหญ่ ไตรสรณกุล ผ่านทางนายกอบจและก็สจในพื้นที่ ซึ่งตอนนี้อยู่กับภูมิใจไทยทั้งหมดเลย นี่คือเครื่องมือสำคัญมากๆ ในการจัดตั้งและก็ระดมคะแนนเสียงในระดับพื้นที่ครับ
อีกจุดที่น่าสนใจก็คือคะแนนเสียงที่เคยเลือกพรรคทางเลือกอย่างเช่นพรรคสีส้ม ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะคะ ซึ่งในเขตนี้ก็มีอยู่ประมาณหมื่นกว่าคะแนนได้คำถามคือ คะแนนส่วนนี้จะไหลไปทางไหน ในการสู้กันตัวต่อตัวของแดงกับน้ำเงินครั้งนี้ แล้วคะแนนโหวตโนที่เขาคาดกันว่าอาจจะสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะมีผลแค่ไหนคะ
คำถามนี้น่าสนใจมากครับ เพราะคะแนนหมื่นกว่าเสียงนี่ถือว่าไม่น้อยเลยนะ อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญได้เหมือนกัน ส่วนคะแนนโหวตโนถ้าสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ เนี่ย ก็สะท้อนว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่เลือกทั้งสองขั้วนี้
และปัจจัยสุดท้ายที่พูดถึงกันหนาหูมากก็คือเรื่องทรัพยากร หรือที่เรียกกันว่ากระสุนนั่นแหละค่ะ ที่คาดการณ์กันว่าจะสะพัดมากเป็นพิเศษในศึกนี้ เพราะมันเป็นศึกที่ทั้งสองพรรคแพ้ไม่ได้จริง ๆ ซึ่งถ้ามองในแง่นี้ ภูมิใจไทยในฐานะพรรครัฐบาลก็น่าจะมีความพร้อมมากกว่าหรือเปล่าคะ
ครับ จากปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ทั้งสถานการณ์ชายแดน ความได้เปรียบของพรรครัฐบาล เครือข่ายท้องถิ่น และก็เรื่องทรัพยากร บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่จึงให้น้ำหนักไปทางภูมิใจไทยหรือสีน้ำเงินนะครับ ว่ามีโอกาสชนะมากกว่า
แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าฟันธงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฐานเสียงเดิมของเพื่อไทย หรือสีแดงโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ชาวกุย ก็ยังถือว่าเหนียวแน่นมากๆอยู่ การต่อสู้จริง ๆ ในพื้นที่น่าจะยังเข้มข้นไปจนถึงวันเลือกตั้งเลย มีการประเมินตัวเลขคร่าวๆออกมานะคะ ว่าอาจจะออกมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้ชนะและผู้แพ้ตามลำดับ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นโหวตโน แต่ของจริงจะเป็นยังไง อันนี้ต้องรอดูผลนับคะแนนอย่างเดียวเลยค่ะ
สรุปได้ว่าการเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษเขต ห้า ครั้งนี้เนี่ยมันมีความหมายมากกว่าการเลือกตั้งทั่วไปจริง ๆ ครับ มันคือการวัดพลัง การชิงไหวชิงพริบ และเป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมาก ระหว่างสองขั้วอำนาจใหญ่ในปัจจุบัน ผลแพ้ชนะที่จะออกมาไม่เพียงแต่จะกำหนดตัวแทนของเขต ห้า เท่านั้นนะ แต่ยังอาจจะส่งสัญญาณบางอย่างต่อทิศทางการเมืองในภาพรวม ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าด้วยซ้ำไปครับ
การที่พรรคการเมืองใหญ่ ๆ ทุ่มเทสรรพกำลังมหาศาลลงไปในสนามเลือกตั้งซ่อมเพียงเขตเดียวแบบนี้ มันสะท้อนความมั่นใจ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันสะท้อนความเปราะบางบางอย่างที่ซ่อนอยู่ของแต่ละฝ่ายกันแน่คะ อืม เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ
และภาพการต่อสู้อันดุเดือดที่เราเห็นนี้ มันจะนำไปสู่เสถียรภาพ หรือว่าจะยิ่งทำให้การเมืองไทยผันผวนมากขึ้นไปอีกในระยะต่อไป โดยเฉพาะเมื่อมีเสียงวิเคราะห์ออกมานะครับว่า จริง ๆ แล้วทุกพรรคใหญ่ในตอนนี้เนี่ยต่างก็มีจุดอ่อนและความไม่แน่นอนภายในตัวเองอยู่ไม่น้อยเลย แถมยังมีประเด็นเรื่องความเป็นไปได้ของการยุบพรรคที่อาจจะกระทบได้ทั้งสองค่ายใหญ่ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริง ก็จะเปลี่ยนภูมิทัศน์การเมืองไปอีกครั้งเลยนะครับ นี่คือประเด็นที่เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปครับ หลังจากที่รู้ผลศึกที่ศรีสะเกษเขต ห้า นี้แล้วครับ